มา สองแถวเลยอะเอาดิหุยหกร้อยกว่า มาดิเพื่อนๆ โอ้โห แปดร้อยสิบบาท super mega win เอาเรื่องนะ โอ้โห บอกแล้วนะคะว่าถ้า free game นะเข้ามาบอกเลยนะคะว่าเอาเรื่องนะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกม Wild Fireworks นั่นเองนะคะอ่ะเกมผุนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็มีทุนอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่ามันจะทำกำไรให้เราได้หรือเปล่านะคะ มาดูกันนะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูตารางอัตราจ่ายของเขาก่อนเลยดีกว่านะคะอ่ะประมาณนี้นะคะตารางอัตราจ่ายของเขานะคะ รูปแรกจะเป็น scatter นะคะสัญลักษณ์ตัว Y นี้ก็จะเป็น item ของเขานะคะสัญลักษณ์ของเขาราคาก็จะแตกต่างไปเลยนะคะ scatter นะคะ ถ้ามาสามตัวเราจะได้ free game หรือโบนัสเกมนะคะสิบ free spin นั่นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้ามี free spin มามันจะเป็น Wild Lock เนาะเพื่อนอ่ะลายเดิมพันที่ถูกต้องนะคะ แบบผิดนะอ่ะผิดก็คือมันไม่เรียงกันนะคะ มันต้องเรียงกันสามแถวหน้า ขึ้นไปนะคะอ่ะโอเค ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะคะโอ้โหรอบที่แล้วนะ เล่นได้มาพันกว่าบาทนะเพื่อนอ่ะไม่เป็นไรนะคะมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ มา เรามาเล่นห้าบาทกันก่อนดีกว่านะเพื่อนไป มาดูกันนะคะว่ามันจะทำกำไรให้เราได้หรือเปล่านะ เกมนี้นะคะ เราก็จะอาศัยโบนัสเอานั้นเพื่อน ถ้าโบนัสเข้านะคะโหได้วายล็อกนี่บอกเลยนะคะโหแม่งโคตรสุดอ่ะเพื่อนๆถ้าวายล็อกให้เรานะ ถ้าวายไม่มานี่ก็จบเหมือนกัน อ่ะบอกก่อนเนาะนะคะว่าคลิปนี้นะคะ ได้เสียเราไม่ซีเรียสนะคะ เรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ
Okay.
อืม อุ้ยวายเต็มเลยอะวายวิ่งเต็มเลยนะเพื่อน ขอแค่ scatter เข้าก็พอแล้วนะเพื่อน <laughs> ก็ได้ลุ้นแล้วนะถ้า scatter เข้า อือหือ เอ้า scatter ขาดตัวเดียวเองอะโอ้โห อะไรครับเนี่ย เออ เอามาเพิ่ม bet นะสิบบาทนะ bet ห้าบาทมันอาจจะไม่เข้าก็ได้นะเพื่อนเรามาดู bet สิบโอ้โห ดูมันมา แม่งจะไหลก็ไม่ไหลลงมานะ เอา ขาดพุ สวย ยังไง โอ้โห ไม่ไหลต่อนะ โอ้โห ดูดิ วายมาแม่งก็ไม่ไหลให้เรานะ เฮ้ย scatter มาไหม ฮึบ อึบ อึบ โอ้โห ขาดแค่ตัวเดียวเอง ไอ้บ้าเอ้ย แม่งชอบหลอกนะ เลยไปแบบเนี้ยนะ โอ้โห หุยวายแม่งมาสามแถวอะเมื่อกี้เนี่ย อื้อหือ ลองเปิดเทอร์โบดิ อืม อึ๊บ ขาด scatter ตัวเดียวเอง แม่งมาทีสองตัวสองตัวนะโห อะไรครับเนี่ย มา เอ เออ คิวไหลต่อไปดิ แจ๋ว โอ้โห big win สองร้อยห้าสิบนะท่านผู้ชม โอ้โห ไป ไปต่อนะ ได้กำไรเก้าบาทแล้วเพื่อน โอ้โห ปึ๊บ อื้อหือ scatter ใกล้จะมาแล้ว มันใกล้จะมาหาเราแล้วนะ อืม มาดิ เออ โอ้โหย ฮึบ เฮ้ย โอ้โหย แม่มาทีละสองตัวนี้แบบ อื้อหือ หลอกให้ดีใจนะ หลอกให้ดีใจแล้วก็ไม่มา มาคิว ได้อยู่มาดี สวย โอ้โห นานไปไหม scatter เนี่ยกว่าจะเข้าเนี่ย อ่ะ แต่ถ้าใครนะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ โอ้โหวายมาสองแถว แม่งน่าเสียดายอ่ะ ดูมันลงก็ไม่ลงให้หมดนะ ขอ scatter หน่อยเถอะ อยากเห็น free game นะคะ โห free game เงียบเกินไปไหม ไม่มาเลย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย มันมาแล้วสองตัว โอ้โห น่าเสียดายอ่ะ แม่งน่าไหลต่อนะ ถ้าไหลต่อนะ มีโอกาสที่จะมี scatter ลงมานะเพื่อน อย่างเงียบแบบนี้เซ ได้มาหกสิบ อ่ะ ไม่เป็นไร เอาไว้ก่อน อือหือ ดูมันลงมาดี โอ้ย ดูวาย อื้อหือ โคตรเงียบเลยเพื่อนๆ อื้อหือ มาแล้ว โอ้โห scatter แม่กว่าจะมานะคะ ไปสิบ free spin นะคะ มาดูกันจะได้ Wild Lock หรือเปล่านะคะ โอ้โหห้าร้อยเหลืออยู่แปดสิบไอ้บ้าเอ้ยแน่ วายก็เสือกไม่มาอีกเพื่อนๆดูดูมันทำ มาแล้ว มาแต่ก็ไปอยู่ซะ โอ้โห ไปอยู่ทำห่าอะไรตรงนั้นก็ไม่รู้ เออ มา ได้แล้วนะท่านผู้ชม ฟิว โอ้โหสองร้อยเข้าไปแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบเพื่อนๆ big win นะโอ้โห my god มา สองแถวเลยอะเอาดิหุยหกร้อยกว่า มาดิเพื่อนๆ โอ้โหแปดร้อยสิบบาท super mega win เอาเรื่องนะ โอ้โห บอกแล้วนะคะว่าถ้า free game นะ เข้ามาบอกเลยนะคะว่า เอาเรื่องนะ โอ้โห เลยสอง free spin มาขอวายแถวที่สามแถวที่สองมาเหอะ โอ้โห เงียบไปเลยนะคะ โอ้โห ได้มาเท่าไหร่พันสองนะเพื่อน โอ้โห จากเท่าไหร่ทุนห้าร้อยนะคะ ก็บวกมาอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะกำไรของเราก็เจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วนะ อ่ะ ไปต่ออีกสักนิดนึงนะคะ เผื่ออาจจะให้เรานะ มาไว้ทำทุนอีกนะเพื่อน ไป จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะคะอ่ะแต่ถ้าใครนะที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ เกมนี้นะคะ บอกแล้วนะคะ ถ้า free game เขามานะโหบอกเลยว่า free game ของเขามันนะเพื่อน แบบเข้ากระจุยเลยนะ จะบอกให้ โอ้โห อย่าพลาดนะเกมนี้นะ ถ้าใครได้เล่นแล้วจะบอกว่าติดใจอ่ะ ดูมันมาทีละสองตัวนะคะ เหมือนจะมีวี่แววเข้านะ แต่ก็ไม่มา ชอบเกมนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะเล่นเกมนี้มาค่อนข้างบ่อยเนาะเพื่อน มีโอกาสที่จะเข้าอีกไหม หมุนไปเรื่อยๆ อืม อุ๊บ อืม มาสิบสองบาท ชึบ อือหือ ขาดตัวเดียว ไหลลงมาแล้วนะเพื่อนๆนะ โอ้โห แต่ไม่รอด เฮ้ย เฮ้ย แม่งขาดตัวเดียวอะ เกือบลงมาแล้วเพื่อนดู อะไรครับเนี่ย โอ้โห ลุ้นซะ ดู สมควรนะคะ สมควรที่จะลงมาแต่ก็ไม่ลงนะเพื่อน แม่ มันจะเข้ายากเกินไปไหม ฮะ โอ้โห ปึ๊บ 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 มาไหมเพื่อนๆ โอ้โห เลยไปอีกแล้วนะท่านผู้ชม แน่ มันไม่เข้าอ่ะ โอ้โห ให้มันไหลลงมา มันก็ไม่ไหลลงมาเนาะ เออ โอ้โห เงียบจุง หุยดู scatter อื้อหือ อ่ะ โอ้โห สงสัยจะไปไม่รอดนะคะ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะคะ ก็นานพอสมควรแล้วนะ ถ้าคลิปนี้นะคะ เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะจ๊ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิญชนิดาปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล